สวัสดีผู้รับชมทุกท่านนะครับ ก็ วันนี้นะครับเราอยู่กับคลิป การหารแล้วนะครับ วันนี้เราอยู่ในเรื่องของการหาร นะครับ เดี๋ยวอันดับแรกนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมารู้ว่าการหารนะครับ เราจำเป็นต้องรู้อะไรบ้างนะครับ แล้วเราจะเอาไปใส่ในลูกคิดอย่างไรนะครับ อันดับแรกครับมาดูโจทย์ข้อแรกกันเลยนะครับ โจทย์ข้อแรกบอกว่า 693 หารด้วย3นะครับ 693 เนี่ยมันเขาเรียกว่าตัวอะไรครับ ตัวตั้ง นะครับ ตัวตั้ง ส่วนเลข3เนี่ยเราจะเรียกว่าตัวหาร นะครับ อันดับแรกนะครับ เราต้องรู้ก่อนว่าการหารเนี่ยตัวตั้งนะครับ มีกี่หลัก มีตัวเลขกี่ตัวนั่นเองนะครับ สังเกตได้ว่าข้อนี้นะครับ ตัวตั้งนะครับจะคือ 693 จะมีตัวเลขทั้งหมด 3 ตัวคือ 1 2 3 นะครับ แสดงว่าข้อนี้นะครับเป็นตัวเลขหลักร้อยนะครับเพราะว่ามีตัวตั้ง 3 ตัวนะครับ นะครับ ตัวตั้ง 3 ตัวนะครับ ต่อไปนะครับ เราก็มาดูนะครับ เลข 3 นะครับ เราจะให้เป็นหลักอะไรครับ หลักหน่วยนะครับ เลข 9 เราจะให้เป็นหลัก 10 เลข 6 เราจะให้คือหลักร้อยนะครับ เพราะ 3 ตัว 3 ก็คือหลักหน่วย 9 คือหลัก 10 6 ก็อยู่ในหลักร้อยนะครับอันดับแรกเลยนะครับ พอเรารู้แล้วว่าตัวตั้งมี 3 ตัวนะครับ ให้เราเอาตัวตั้งทั้ง 3 ตัวเนี้ย 6 9 3 เนี่ยไปใส่ในลูกคิดก่อนนะครับ มาดูหน้าตาลูกคิดของเรานะครับ หน้าตาลูกคิดนะครับ เราจะแบ่งเป็น 2 ช่วงด้วยกันแบบนี้นะครับ ช่วงแรกก็คือช่วงนี้นะครับ 3 ตัวนี้นะครับ ที่มีหลักหน่วยหลักร้อยหลัก10 ตรงนี้นะครับ ที่มีหลักหน่วยหลักร้อยหลัก10 ตรงนี้นะครับ เราจะเอาไว้ใส่ตัวตั้ง นี่ครับ ส่วนช่วงที่2นะครับ ที่มีหลักร้อยหลักหน่วยหลัก10แล้วก็หลักร้อยเหมือนกัน เราจะเอาไว้ใส่คำตอบนะครับ 3 ตัวหน้า เอาไว้ใส่ตัวตั้ง 3 แถวหลัง เอาไว้ใส่คำตอบนะครับ เดี๋ยวเราเอาตัวตั้งมาใส่ในลูกคิดจริงกันเลยนะครับ เราเอา 693 มาใส่ในลูกคิดนะครับมาดูมาใส่ฝั่งนี้นะครับ ในหลักร้อยเมื่อกี้ ก็คือ 693 นะครับเดี๋ยวเราใส่ โจทย์ก่อนนะครับ ใส่ตัวตั้งก่อน 600โอเค 600 600 นะครับ 600 690 นะครับ 690 690 โอเค690แล้วก็3นะครับ โอเคในหลักหน่วยก็ใส่3โอเคนะครับเราเอาตัวตั้งมาใส่ได้แล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับโจทย์ข้อแรกโจทย์บอกว่า693นะครับก็คือ693นะครับให้เราเอาตัวตั้งนะครับมาใส่ในลูกคิดก่อนนะครับในฝั่งตัวตั้งนะครับก็คือเอา690แล้วก็3มาใส่ก่อนนะครับ หารด้วยอะไรครับหารด้วย3ทีนี้เราเอา3มาหารนะครับทีละหลักเลยนะครับ อันดับแรกเลยเราเอา3มาหารเลข6ก่อน3มาหาร6ก็คือหลักร้อยตรงนี้นี่เอง นะครับ3มาหารหลักร้อยก่อนนะคือ6 3อะไร คูณอะไรได้6ครับ3คูณอะไรได้6ก็คือ3 2ใช่ไหมครับ3ก็คือ3คูณด้วย2เท่ากับ6ถูกไหมครับแสดงว่า3อะไรได้6ก็คือ3 2แสดงว่าคำตอบในหลักร้อย ก็คือเท่าไหร่ครับก็คือ2เพราะว่า3คูณ2เท่ากับ6ถูกไหมครับ แสดงว่า3อะไรได้6ก็คือ3 2แสดงว่าในคำตอบนะครับเราก็ต้องใส่2ในหลักร้อยนะครับเราใส่2นะครับใส่ไปแล้ว3 2เท่ากับ6ใช่ไหมครับ6ไปแล้วแสดงว่าในหลักร้อยเรียบร้อยหรือยังครับเรียบร้อยแล้วก็ลบ ออกได้เลยนะครับเรียบร้อยแล้วหมดแล้วนะครับในหลักร้อยหมดแล้ว ต่อไปขยับมาที่หลัก10บ้าง3อะไรได้9 3คูณอะไรได้9 3อะไรได้9ก็ต้องเป็น3 3 9ถูกไหมครับแสดงว่าคำตอบในหลัก10ก็คือ3คำตอบในหลัก10ก็คือ3เพราะว่า3คูณ3เท่ากับ9ถูกไหมครับ ก็เอาคำตอบที่ได้นะครับมาใส่ฝั่งนี้เหมือนเดิม นะครับ3 3ไม่ นะครับ3 3โอ้ย ใส่ยากนะครับสักครู่หนึ่ง โอเค33นะครับ เรียบร้อยนะครับ33ได้9นะครับเราก็ต้องลบฝั่งตัวตั้งออกเพราะว่า3คูณ3ได้9ก็ต้องลบ9ออกไปนะครับ โอเคตอนนี้เหลือแค่หลักอะไรครับเหลือหลักแค่หลัก หน่วย3อะไรได้3ก็3 1 3นะครับ ก็ใส่1ในหลักหน่วย3 1 3 1เท่ากับ3นะครับ ก็ลบ3ตัวฝั่งตัวตั้งออกนะครับ หมดแล้ว นะครับ ก็จะเหลือฝั่งคำตอบนะครับฝั่งคำตอบก็จะเหลือเท่าไหร่ครับ231นะครับ โอเคนะครับ อาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจนะอาจจะยังงงๆอยู่เดี๋ยวเราไปลองทำจริงในอีกหน้าหนึ่งนะครับ ทำทั้ง3ข้อเลยนะครับมาดูนะครับเดี๋ยวอันดับแรกเลยเดี๋ยวเราจะมาใส่ตัวตั้งของทั้ง3โจทย์ก่อนเลยนะครับเพื่อจะได้ง่ายๆนะครับข้อแรกนะครับ693นะครับเดี๋ยวเราตัวตั้งมาใส่ก่อนนะครับ600นะครับ ขยายนิดนึงฮะ600นะครับ90 690แล้วก็3โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่ตัวตั้ง3ข้อเลยนะครับ ข้อที่2นะครับโจทย์ตัวตั้งก็คือ100 171นะครับ171 1 7 แล้วก็1โอเคนะครับ171ตัวตั้งข้อที่3ก็คือ375นะครับ3 7นะครับแล้วก็5โอเคนะครับ มาทีละข้อนะครับข้อแรกเลยนะครับ ดูทีละข้อเลย693หารด้วย3นะครับเอาตัวตั้งมาใส่นะครับก็จะได้เป็นตัวตั้งก็คือ693หารด้วยเท่าไหร่ครับหารด้วย3เราเอา3นะครับมาหาร6ก่อน3มาได้6 3 2 6ใช่ไหมครับ เราก็ใส่เลย2นะครับคำตอบในหลักร้อยก็ได้เท่ากับ2นะครับ เพราะ3 2ได้6นะครับ ก็ ใส่เลยครับ2คำตอบก็คือ2ใช่ไหมครับพอเราได้คำตอบแล้วให้เราลบตัวตั้งออกได้เลยนะครับ โอเคนะครับในหลักร้อยหมดแล้วต่อไป3อะไรได้9ในหลัก10 3อะไรได้9ครับ3 3 9ก็เอา3มาใส่ในหลัก10ที่เป็นฝั่งคำตอบนะครับ โอเค จัด นิดนึงนะครับ3 3 9ใช่ไหมครับ พอเราได้ใส่คำตอบเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ ลบ ตัวตั้งทิ้งได้เลยนะครับ พอเราใส่คำตอบเรียบร้อยแล้วตอบสุดท้ายนะครับ3อะไรได้3 3คูณอะไรได้3ก็ได้เป็น3 1 3หลักหน่วยตอบอะไรครับ1ใช่ไหมครับหลักหน่วยตอบ1ก็เอา1มาใส่เลยครับ 313พอเราใส่คำตอบปุ๊บก็ลบตัวตั้งทิ้งได้เลยนะครับ โอเคแสดงว่าข้อแรกก็จะได้เป็น231นะครับสำหรับคำตอบ นะครับ มาดูข้อที่2บ้างนะครับข้อที่2โจทย์บอกว่า171นะครับหารด้วย3เอาตัวตั้งมาใส่แล้ว171นะครับ หารทีละหลักนะครับ หารด้วยอะไรครับหารด้วย3 3หาร1ในหลักร้อยได้ไหม ไม่ได้ใช่ไหมครับ3หาร1ไม่ได้แสดงว่าในหลักร้อยนี้มีคำตอบไหมครับ ถ้าแสดงว่าคำตอบของหลักร้อยก็คือ0นะครับไม่มีเพราะมันหารไม่ได้ แสดงว่าหารในหลักร้อยไม่ได้ก็ต้องขยับมาที่หลัก10ก็จะเป็นหลักร้อยกับหลัก10รวมกันก็จะเป็น17นะครับ3อะไรได้17 3อะไรได้17ครับ ไม่มีใช่ไหมครับมีใกล้เคียงก็คือ3 5 15ใกล้เคียงที่สุดแล้วเพราะว่าถ้า3 6 18มันเกินใช่ไหมครับก็ต้องใกล้เคียงที่สุดก็คือ3 5 15นะครับ3อะไรได้17ไม่มีมีแต่3 5 15แสดงว่าคำตอบ ในหลัก10ก็คือ5นะครับ เดี๋ยวเราเอา5ใส่เลยนะครับ คำตอบของหลัก10ก็คือ5นะครับ โอเคใส่คำตอบเรียบร้อยนะครับแสดงว่า เราก็ต้องลบออกไปเท่าไหร่ครับ3 5 15ก็ต้องลบไปแค่15นะครับ ลบไป10กับ5โอเค ยังเหลืออะไรอยู่ครับยังเหลือ2นะครับเพราะ2เราหารไม่ลงตัวใช่ไหมครับ2หารต่อได้ไหมไม่ได้ก็ต้องเอา2ไปรวมกับในหลักหน่วยกลายเป็น21ในหลักหน่วยครับ2อะไรได้21ครับ ไอ้3อะไรได้21ในหลักหน่วย3อะไรได้21ก็จะต้องเป็น3 7 21ถูกไหมครับ3อะไรได้21ก็เป็น3 7 21แสดงว่าในหลักหน่วยนะครับคำตอบก็คือ7เอาคำตอบมาใส่เลยนะครับ ใส่7เรียบร้อย3 7เท่าไหร่ครับ21ก็21นะลบออกไปเลยครับ ลบออกไป21ในฝั่งตัวตั้งเหลืออีกไหมครับ ไม่เหลือแล้วถูกไหมครับแสดงว่าคำตอบข้อนี้คำตอบก็คือ50เท่าไหร่ครับ57นะครับ57 ต่อไปมาดูข้อที่3กันต่อเลยนะครับ ข้อสุดท้ายแล้วนะครับ โจทย์บอกว่า 375 หารด้วย 5 375 หารด้วย 5 ทีละหลักนะครับ เอา 5 มาหาร 3 ได้ไหม ไม่ได้ แสดงว่าในหลักร้อยมีคำตอบคือ 0 เพราะมันหารไม่ได้ใช่ไหมครับ ในหลักร้อยไม่มีคำตอบนะครับ หรือว่า 0 นั่นเอง ในเมื่อหาหลักร้อยไม่ได้ก็ต้อง รวม ถอยมา1หลักนะครับ กลายเป็น 37 5 ได้ 37 5 ได้ 37 มีไหมครับ เอาใกล้เคียงที่สุด 5 อะไรครับ 5 7 35 5 7 35 ใช่ไหมครับ แสดงว่าในหลัก 10 5 อะไรได้ 37 ครับ ไม่มี มีใกล้เคียงที่สุดก็คือ 5 7 ใช่ไหมครับ แสดงว่าในหลัก 10 ต้องใส่เท่าไหร่ครับ ใส่ 7 คำตอบคือ 7เราใส่เลยครับ 7พอเราใส่ 7 ไปแล้วนะครับ 5 7 3เท่าไหร่ครับ 35 เราก็ลบออกไปแค่ 35 ลบ 3 แล้วก็ลบ 5 ทีนี้เราจะเหลืออีกเท่าไหร่ครับ 25 ถูกไหมครับ ในหลักหน่วยเราจะเหลือ 25 แล้วก็หารต่อเลยครับ 5 อะไรได้ 25 ของหลักหน่วยนะครับ 5 อะไร 25 ครับ ก็ต้องเป็น 5 5 25 ถูกไหมครับ 5 5 25 แสดงว่าหลักหน่วยคำตอบก็คือ 5 นั่นเองนะครับ ใส่เลยนะครับ คำตอบของหลักหน่วยก็คือ 5 5 5 5 เท่าไหร่ครับ 25 ลบออกไปเลยครับ ตัวตั้งลบ 25หมดหรือยัง หมดแล้วนะครับ ก็ แสดงว่าข้อนี้นะครับคำตอบของมันก็คือ 75 นั่นเอง นะครับ 75 นะครับ หรือเราจะเขียนเป็น 075 ก็ได้นะครับ เพราะในหลักร้อยคำตอบคือ 0 ในหลัก 10 คำตอบคือ 7 ในหลักหน่วยคำตอบคือ 5 นะครับ รวมกันจะเป็น 075 นะครับ แต่ว่า 0 ไม่มีค่าใช่ไหมครับ เราก็เลยจะตอบเป็นแค่ 75 นะครับ โอเคนะครับ ก็สำหรับการหาร นะครับ เริ่มต้นก็จะประมาณนี้เลยนะครับ เอาตัวตั้งมาใส่นะครับ แล้วก็เอาตัวหารเนี่ยมาหารทีละหลักเลยนะครับ คำตอบที่ได้ก็มาใส่หลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วย นะครับ ก็สำหรับ 3 ข้อนี้นะครับ ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณผู้รับชมทุกท่านเลยนะครับ ใครที่ยังไม่เข้าใจนะครับ เดี๋ยวอาจจะมีคลิปถัดๆไปนะครับ ที่จะอธิบายเพิ่มนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ